เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญสำหรับแนวรับของเรากันก่อนเลย นั่นก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวออกมาว่าเจ้าตัวได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดที่ทีมของเรายื่นเข้ามาให้เขาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไป รายงานข่าวจากสื่อหลายแหล่งมีการชี้เป้าลงมาเลยว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตัวของทางโคนาเต้ไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป ก็เป็นเพราะข้อเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อยของเขาที่สูงลิ่วถึงระดับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับโครงสร้างค่าเหนื่อยที่ทีมของเรายื่นให้กับเขา ซึ่งจะไปอิงเกี่ยวกับเรื่องโบนัสตามผลงานของเจ้าตัวมากกว่า อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของทางโคนาเต้ก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าสิ่งที่สื่อมีการรายงานข่าวกันออกไปนั้น มันไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริง เมื่อเขาไม่ได้ถึงขั้นที่มีการเรียกร้องตัวเลขมหาศาลขนาดนั้น เพียงแต่ว่าไม่ได้ตอบรับข้อเสนอที่ทางลิเวอร์พูลมีการยื่นเข้ามาให้กับตัวเขาก็เท่านั้นเอง คุณรู้อะไรไหม ผมอยากจะขอพูดอะไรสักอย่างนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นในหน้าสื่อสังคมออนไลน์นั้น มันเป็นเรื่องเท็จอย่างแท้จริง โคนาเต้กล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ผมไม่ได้ร้องขออะไรทั้งนั้นจากสโมสร พวกเขามีการยื่นข้อเสนอมาให้กับผม และผมก็เพียงตอบพวกเขาในบางสิ่งบางอย่างไป เรื่องราวมันก็มีแค่นี้เลย ส่วนเรื่องอื่นๆทั้งหลายนั้นมันเป็นเพียงแค่กระแสข่าวลือนะ และผมเองก็ต้องการจะรอจนกระทั่งถึงตอนท้ายที่สุด ผมต้องการสิ่งนี้ แต่เรื่องอื่นๆที่เหลือทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ทั้งนี้ทางโคนาเต้ยังมีการให้สัมภาษณ์ต่อไปอีกด้วยถึงประเด็นข่าวที่ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เราก็ได้เห็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งอย่างน้อยๆถึง 2 คน ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางฟาบริซิโอ โรมาโนและเดวิดออนสตีนที่ณเวลาดังกล่าวพวกเขาก็มีการชี้ลงมาเลยว่าทางโคนาเต้ใกล้ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป ซึ่งตัวของเขาเองก็มีการออกมาชี้แจงเลยว่ารายงานข่าวแม้กระทั่งในช่วงดังกล่าวนั้น มันก็ไม่ได้อ้างอิงอยู่บนข้อเท็จจริงเหมือนกัน แม้แต่นักข่าวที่มีชื่อเสียงทั้งหลายก็มีการออกมาบอกตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนว่าผมใกล้จะประสบความสำเร็จในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลออกไป แต่ตัวของผมเองกลับรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันรู้ข้อมูลดีกว่าตัวของผมเองเสียอีกหรอวะ โคนาเต้กล่าวต่อ ข้อเท็จจริงมันหาได้เป็นเช่นนั้นเลยณช่วงเวลานั้น และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมแทบจะบ้าเลยนะ เพราะสิ่งที่พวกคุณเสพสื่อกันไปนั้น มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ผมรู้ดีว่าในตอนนี้ผู้คนอาจจะคิดว่าผมไม่ต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่ความเป็นจริงก็คือมันไม่เคยมีตอนไหนเลยที่ผมใกล้เคียงที่จะเซ็นสัญญา ในตอนนี้เราต้องมารอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญสำหรับแนวรับของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับขึ้นมาดูในแผงกองกลางของเรากับอีกหนึ่งคนที่ก็ตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักเรื่องการย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฮอร์วีเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง แต่สิ่งที่เจ้าตัวแตกต่างกับตัวของทางโคนาเต้ก็คือ เขาค่อนข้างจะมีความชัดเจนในจุดยืนของเขาว่าตัวของทางเอลเลียตนั้นต้องการที่จะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆ ในเส้นทางอาชีพของเขาเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไม่สามารถที่จะมอบให้กับเขาได้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคอร์ตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการชี้เป้าลงมาเลยว่า ในบรรดาสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่นั้น หนึ่งในทีมที่เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งขึ้นมา ก็คือทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีของกุนซือเอนโซมาเรสกา ในการแข่งขันฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นั้น เอลเลียตได้ลงสนามในสีเสื้อของทีมเรารวมไปถึง 53 เกม โดยทำได้ 4 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ แต่ในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น เขากลับได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไปเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการ รวมทั้งสิ้นเพียงแค่ 500 กับอีก 83 นาที หรือลดลงไปมากกว่า 80% กันเลยทีเดียว หากไปเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นจึงทำให้ทางสิงห์บลูหวังจะฉกฉวยประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ด้วยการเดินหน้าทาบทามตัวของทางเอลเลียตไปร่วมทัพ ขณะที่ทางลิเวอร์พูลของเราเองก็มีการตั้งสนราคาในเบื้องต้นของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข 40 ล้านปอนด์โดยที่ตัวของทางเอลเลียตก็ยังได้รับความสนใจจากทางนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและทางสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าไปพร้อมกันด้วย หลังจากฟังเรื่องราวความสนใจจากสโมสรอื่นในนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน ก็จะขยับมาดูผู้เล่นในส่วนของแนวรุกของเรากันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปที่หันมาแสดงความสนใจในตัวนักเตะจากทีมเรา ก็คือทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกซึ่งณเวลาดังกล่าวข้างต้นนั้น มันก็มีการระบุออกมาว่าตัวของทางบาเยิร์นอยากจะได้ลายเซ็นของทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเราไปครอบครอง แม้ว่าจุดยืนของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราค่อนข้างจะแน่วแน่ว่าไม่ได้มีความต้องการที่จะขายทางกักโปออกจากสโมสรของเราไป อย่างไรก็ตามล่าสุดจากการที่บาเยิร์นดูเหมือนว่าจะพลาดอีกหนึ่งเป้าหมายของพวกเขาอย่างทางนิโก้วิลเลียมส์ปีกตัวเก่งจากทางสโมสรแอตเลติกบิลเบาก็ทำให้พวกเขารื้อฟื้นความสนใจในตัวของทางกักโปขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วนอกจากในรายของทางกักโปดังกล่าวนั้น อีกหนึ่งคนที่ก็อยู่ในข่ายที่พวกเขาอยากจะได้ตัวไปเสริมทัพด้วย ก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบีย หลังจากเจ้าตัวก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวออกมาว่าเขาไม่พอใจเกี่ยวกับสถานการณ์ณปัจจุบันกับสโมสร และรู้สึกว่าผู้บริหารของทางลิเวอร์พูลนั้น ไม่ได้รักษาคำมั่นสัญญาที่เคยให้กับตัวเขาเอาไว้ ซึ่งผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวข้างต้น ก็คือทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมัน แม็กซ์เออร์เบิลกำลังมองหาตัวเลือกลำดับรองลงไปในตำแหน่งผู้เล่นริมเส้น โฟกกล่าวระหว่างที่เขาถูกเชิญมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของทางคอร์ตออฟไซด์ ขอยกตัวอย่างเช่นทางโคดี้กักโปจากทางลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในเรดาร์ของทางบาเยิร์นอีกครั้งหนึ่ง นี่คือนักเตะที่ตัวของทางเออร์เบิลชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะ แล้วเขาเองก็ยังมีโอกาสได้พูดคุยในเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ของดีลนี้กับทางตัวแทนของทางกักโปไปบ้างแล้ว แม้ว่ามันจะไม่ได้มีการติดต่อกันแบบโดยตรงก็ตามที อย่างไรก็ตามสถานการณ์ณปัจจุบันมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วมากๆและจากข้อมูลที่ผมได้รับทราบมานั้น นอกจากตัวของทางกักโปแล้วเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลอย่างทางหลุยส์ ดิอาซเองก็เป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตที่ทางบาเยิร์นแสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วยเหมือนกัน มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูอนาคตเกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลที่เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเลวิสคูมัสแนวรุกดาวโรจน์ของทีมเรานั่นเอง หลังจากเขาได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวขึ้นมา นับตั้งแต่ที่ยุคของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรายังกุมบังเหียนอยู่ และมีโอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของทางลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในการแข่งขัน FA คัพรอบที่ 5 ที่เราเจอกับทางนักกุลเซาท์แฮมป์ตันย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ในปี 2024 ที่ซึ่งเขาก็สามารถจะประเดิมประตูแรกให้กับทีมของเราได้อีกด้วย ช่วยให้ทางลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะมาครองได้ในการแข่งขันนัดดังกล่าว 3-0 อย่างไรก็ตามในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา ตัวของทางคูมัสก็ถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นให้กับทางช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้ก่อนที่เขาจะกลับมาสู่สโมสรที่แท้จริงหลังหมดสัญญายืมตัวดังกล่าวข้างต้น ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจอยากจะยืมตัวนักเตะรายนี้ไปเสริมทัพ ก็คือในรายของทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและล่าสุดแม้แต่ทางนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ก็เป็นอีกสโมสรที่พร้อมจะขอยืมตัวนักเตะไปจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 อีกด้วย ผลงานของทางคูมัสในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ระหว่างที่ถูกยืมตัวไปอยู่กับทางสโต๊กซิตี้นั้นก็เรียกได้ว่าน่าประทับใจทีเดียว หลังจากเขามีส่วนร่วมในการทำประตูไป 9 ลูกจากการลงสนาม 49 นัดในการแข่งขันทุกรายการ โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป 6 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 3 แอสซิสต์ช่วยให้ทีมของทางอเล็กซ์นิวนั้นยังคงอยู่รอดปลอดภัยในการแข่งขันศึกแชมเปี้ยนชิพ ทั้งนี้ผู้ที่ออกมายืนยันความสนใจจากทางนอริชดังกล่าวข้างต้น ก็คือทางซามูเอลซีแมนนักข่าวของทางนอริชเองด้วย นอริชซิตี้ได้รับการคาดหมายว่าจะมีการเสริมทัพในตำแหน่งตัวริมเส้นเข้ามาอีก 2 คนในช่วงซัมเมอร์นี้นะซีแมนกล่าว แล้วหนึ่งในคนน่าจะเป็นการยืมตัวนักเตะมาจากการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีก เลวิสคูมัสคือนักเตะที่ทางนอริชชื่นชอบเป็นอย่างมาก และเขาก็ตรงกับความต้องการของพวกเขาด้วย หลังจากถูกยืมตัวไปลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับคู่แข่งอย่างทางสโต๊กซิตี้ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางอะคาเดมี่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูประเด็นเกี่ยวกับทางดิว็อกโอริกี้อดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าผ่านประสบการณ์กับทีมของเรามาอย่างโชกโชน ก่อนที่จะเพิ่งอำลาสโมสรและย้ายไปอยู่กับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2022 แต่เส้นทางอาชีพของเขาที่นั่นก็เรียกได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จ และถูกปล่อยยืมตัวมาอยู่กับทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นช่วงสั้นๆ ระหว่างฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ที่ซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะทำประตูในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้เลยแม้แต่ลูกเดียว จนต้องกลับไปอยู่กับทางรอสโซเนรีอีกครั้ง ทว่าล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นเสียที มาตามการรายงานข่าวจากทางลากาเซตาเดลโลสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนมักโกรนี ก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางโอริกี้กำลังมีการเรียกร้องเงินในส่วนที่เขาสมควรจะได้รับ เพราะทางเอซีมิลานนั้นมีความพยายามที่จะขอยกเลิกสัญญาของเขาก่อนกำหนดจากสัญญาปัจจุบันที่ผูกมัดทั้งสองฝ่ายไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 ปัจจุบันตัวของทางโอลิกี้ก็ได้รับค่าเหนื่อยกับทางมิลานอยู่ที่ตัวเลข 4 ล้านยูโรต่อปี แต่ทางมิลานเองก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ต้องการที่จะจ่ายเงินค่ายกเลิกสัญญา จึงทำให้มันเกิดการเรียกร้องระหว่างทั้งสองฝ่าย เพราะเงินในส่วนนี้มันก็เป็นประเด็นที่ทางโอลิกี้เองสมควรจะได้รับ หากเขาได้ถูกยกเลิกสัญญา ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่ความผิดใด ๆ ของเขาเลย นั่นจึงอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาร่วมกันทั้งสองฝ่ายว่าแพ็กเกจเงินค่าชดเชยที่เขาสมควรจะได้รับสำหรับสัญญาปีสุดท้ายนั้นควรจะอยู่ที่ตัวเลขเท่าใดกันแน่ ซึ่งผลของการเจรจาเบื้องต้นในครั้งแรกนั้นก็เรียกได้ว่าประสบความล้มเหลว และไม่สามารถที่จะหาข้อยุติที่เห็นพ้องต้องกันของทั้งสองฝ่ายได้ แม้กระนั้นทางลากาเซตตาเดโลสปอร์ตก็มีการระบุต่อไปว่า ในตอนนี้ทางมิลานและทางโอริกี้นั้นมีการนัดหมายครั้งใหม่เพื่อการเจรจาในครั้งที่ 2 เพื่อหวังที่จะหาทางออกในประเด็นดังกล่าวข้างต้นให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราแต่เป็นในส่วนของแผงกองกลางกันบ้าง หลังจากในตอนนี้เรียกได้ว่าทีมของเราเสริมทัพเป็นว่าเล่นเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากมีการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมของเราแล้วถึง 5 คน ทั้งกับทีมชุดใหญ่และในทีมอะคาเดมี่ด้วย ไล่มาตั้งแต่ในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงและฟลอเรียนเวียตจากทางเลเวอร์คูเซน มิลอสเคอร์เคสจากทางบอร์นมัธ อามินเป็กซี่จากทางปุสกัตอะคาเดเมีย และคนล่าสุดอย่างทางเฟรดดี้วูดแมนผู้รักษาประตูจากทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ตามลำดับ ทว่ามันก็มีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังที่มีการกล่าวอ้างออกมาเลยว่า ทีมของเราก็บรรลุข้อตกลงกับอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรแบล็กพูลได้แก่ในรายของทางกาเบรียลชูสเตอร์ หลังจากดาวเตะวัย 16 ปีนั้น จะเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมของเราในสัปดาห์หน้าต่อไปตามลำดับ รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นจะมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าค่าตัวในการย้ายทีมของทางชูสเตอร์ในครั้งนี้นั้นจะอยู่ที่ตัวเลข 6 หลักด้วยกัน แม้ว่าจะไม่มีการระบุค่าตัวออกมาแบบชัดเจนก็ตามที โดยปกติแล้วตัวของทางชูสเตอร์นั้นจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายเป็นหลัก แต่เขาก็สามารถจะขยับออกมายืนเป็นปีกซ้ายรวมไปถึงการขยับขึ้นหน้ามาลงเล่นเป็นกองหน้าทางฝั่งซ้ายได้อีกด้วย ในอดีตที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นตัวของทางชูสเตอร์ผ่านการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมชุดอายุไม่เกิน 15 ปีของทางแบล็กพูลมาแล้ว ย้อนกลับไปในการแข่งขันฤดูกาล 2023 ถึง 2024 จนกระทั่งเจ้าตัวตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นทางฟูลแลม สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ และรวมไปถึงทางลิเวอร์พูลของเราดังกล่าวข้างต้น ไหนๆก็พูดถึงการได้ล่าตัวนักเตะใหม่ของทีมเราจากรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ดังกล่าวข้างต้นกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน ถ้าจะมาดูรายงานข่าวจากทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเรากันบ้าง เพราะแม้ว่ามันจะมีการกล่าวอ้างออกมาว่าลิเวอร์พูลสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางกาเบรียลชูสเตอร์มาร่วมทีมได้แล้ว โดยนักเตะกำลังจะเดินทางเข้ามารับการตรวจร่างกายกับทีมของเราต่อไปตามลำดับ ทว่าตัวของทางเพียสก็มีการออกมาชี้แจงแถลงไขเลยว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เพราะแม้ว่าทางลิเวอร์พูลของเราจะแสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริง แต่มันยังไม่ถึงขั้นที่มีการดำเนินการเพื่อขอซื้อตัวเขาแล้วมันยังไม่ได้ใกล้เคียงด้วยซ้ำไป ลิเวอร์พูลมีการพิจารณาตัวของทางกราเบรียลชูสเตอร์ดาวรุ่งจากทางแบล็กพูลอยู่ แล้วก็ให้ความชื่นชมในตัวเขาอีกด้วย เพียสยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมาก็คือ ข้ออ้างที่มีการระบุว่าทางสโมสรสามารถบรรลุข้อตกลงดีลในการขอซื้อตัวเขา หรือแม้กระทั่งที่มีการบอกว่าดีลนี้ใกล้จะปิดลงได้แล้วนั้น มันไกลกว่าข้อเท็จจริงไปมาก จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของเพียสก็น่าจะแน่ชัดอยู่แล้วว่าดีลนี้แม้ว่าทีมของเราจะให้ความสนใจในตัวนักเตะแต่การที่มีการกล่าวอ้างไปถึงขั้นที่ว่าเราใกล้จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขาได้นั้น เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการนั่งเทียนเขียนข่าวขึ้นไปเสียมากกว่า ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งขึ้นมาตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา นั่นก็คือการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคศูนย์หน้าตัวเก่งจากทางสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากนี้คือหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์หน้าในฝันสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามหลายคนก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากทางลิเวอร์พูลมีการทุ่มเงินถึงระดับ 116 ล้านปอนด์ไปคว้าตัวทางฟลอเรียนเวียตมาจากทางเลเวอร์คูเซนซึ่งเป็นค่าตัวสถิตินักเตะที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา เราจะมีเงินเหลือพอในการมาไล่ล่าตัวทางอิซักอีกด้วยหรือไม่อย่างไรกัน หลังจากเขาก็ถูกทางนิวคาสเซิลตั้งค่าหัวเอาไว้สูงลิ่วถึงระดับ 150 ล้านปอนด์ นั่นหมายความว่าหากเราจะประสบความสำเร็จในดีลนี้ ทางเดียวที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือการที่ลิเวอร์พูลจะต้องทำลายสถิติของสโมสรเราถึง 2 ครั้งซ้อนในช่วงตลาดรอบเดียวกัน แม้กระนั้นหนึ่งในคนที่มีการออกมาสนับสนุนแนวความคิดดังกล่าวข้างต้น ก็คือทางร็อบบี้คีนอดีตดาวยิงของทีมเรานั่นเอง หลังจากเขามองเลยว่ายังไงเสียลิเวอร์พูลก็มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดรอบนี้ หลังจากเรากำลังจะเสียนักเตะอย่างทางดาร์วินนูนเยสไป เช่นเดียวกันกับในรายของทางดิโอโกโชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสที่ก็มีโอกาสเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมไปด้วยเหมือนกัน ผมคิดว่าลิเวอร์พูลต้องการศูนย์หน้าคนใหม่นะ คีนกล่าว มันดูเหมือนว่าตัวของทางดาร์วินนูนเยสเอง บางทีเขากำลังจะอำลาสโมสรไปแล้ว ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับการดึงศูนย์หน้าคนใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์หน้าที่แท้จริงเข้ามาสู่ทีม นอกจากนี้มันก็ยังมีการพูดถึงเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากสโมสรของทางดิโอโกโชตาอีกด้วย ซึ่งตัวของผมเองก็ชื่นชอบในตัวของทางโชตานะ เขาเป็นนักเตะที่ดีและสามารถลงเล่นได้ในหลากหลายตำแหน่งที่แตกต่างกัน แต่แน่นอนว่าผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีการเติมความสดให้กับทีม จากการออกมาสนับสนุนแนวความคิดดังกล่าวข้างต้นของทางคีนเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปเลยว่า ท้ายที่สุดแล้วทางผู้บริหารของทีมเรา ที่นำโดยทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนดังของเรา และทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลนั้น จะสามารถประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางอิซัคในครั้งนี้ได้หรือไม่อย่างไรกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ